แดดฮ้อนหลายคัก พ่อใหญ่กานต์มานาโคก มาตัดหญ้าคันแทไปทางพู้น หม่องคันแทมันขาดนี่ละ ย่านมันหนูมาอยู่อีกเนาะ ปานนี้ก็ยังมีเล็มเล็กๆน้อยๆแล้วเด้หนูอะ ถ้าเฮาบ่ตัดนี่ หนูมาอยู่คักๆละพี่น้องเอ้ย โอ้ย แดดฮ้อน มื้อนี้ฝนบ่ตก เวลาฝนบ่ตกก็แดดฮ้อนฮ้อน บ้านพ่อใหญ่กานต์น่ะ จักเป็นแนวใด อ่ะ เงินไร่ละ 1000 พี่น้อง ตามคำเรียกร้อง ตามคำเรียกร้อง เงินไร่ละ 1000 ผู้ใดยังบ่ทันได้เด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้ก็แสดงว่าติดประชาคม แต่ว่า ธ.ก.ส. ออกมายืนยันแล้วว่าได้ภายในเดือนกันยานี่ล่ะ เบิดเลย สู่ผู้สู่คน ธ.ก.ส. มันที่จริงมา ธ.ก.ส. บ่ได้ติดเด้พี่น้อง มันติดอยู่ที่กรมส่งเสริมการเกษตรหั่นล่ะ เพิ่นบ่ได้ส่งรายชื่อให้กับ ธ.ก.ส. เนาะ ถ้าส่งเพิ่นก็จะโอนให้เบิดนั่นแหละ เพิ่นว่าโอนให้เบิดสู่คนแหละ เงินชาวนานี่ เพิ่นจะบ่จ่งไว้เลย มาเบิ่งคลิปนี้จะฮู้เลยว่ามันติดเพราะอิหยัง คือบ่ได้เงิน เงินคือบ่เข้าง่าย ไหนว่าวันที่ 3 ภาคอีสานเฮาสิได้ มันสำนักงานใหญ่เพิ่นโอนให้อีหลีล่ะ แต่ทีนี้มาอยู่ที่จังหวัดบัดนี้ จังหวัดก็โอนบ่ได้ เพราะว่าติดในส่วนของเรื่องรายชื่อบ่มี ในการโอนน่ะ รายชื่อการโอนบ่มี ก็ต้องรอให้กับกรมส่งเสริมการเกษตรเพิ่นส่งรายชื่อซะก่อน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนาะครับเนาะ บางเทื่อบางทีมันก็ติดประชาคมแน่หยังแน่นั่นน่ะ ก็โอนรอบต่อไป ที่จริงว่าฟ้าวแน่ เกษตรกรชาวนาเขาเดือดร้อนเนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าเฮ็ดเป็นชั่วโมงเป็นยามอยู่หั่น โอ้ย ฟ้าวแน่ ให้มันได้เร็วๆ จะได้เงินซื้อปุ๋ยกันบัดนี้ เดี๋ยวมันจะเลยเวลาเด้ มาเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวพี่น้อง
หัวหน้าทำไงดี เงินไม่เข้า
ใจเย็นๆ ก่อนนะคะ เกษตรกรทุกท่าน เกษตรขอแนะนำการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นดังนี้ค่ะ ให้ทุกท่านนะคะ เข้าไปที่แอปฟาร์มบุ๊ก ล็อกอินโดยใช้รหัสทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อย จากนั้นเข้าไปที่เมนูติดตามสิทธิ์ ซึ่งถัดลงมาจากรูปโปรไฟล์ค่ะ เข้าไปที่โครงการมาตรการด้านบนสุดนะคะ ตอนนี้ยังเห็นเป็นปี 62/63 ค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ กดเข้าไปค่ะ เข้าไปที่ตรวจสอบแปลงเข้าร่วม จะพบข้อมูลแปลงที่เข้าร่วมโครงการนั้นๆ ค่ะ ถ้ามีข้อความขึ้นว่าส่ง ธ.ก.ส. แล้ว แสดงว่าผ่านประชาคมและมีการส่งข้อมูลให้ ธ.ก.ส. เรียบร้อยแล้ว ให้รอเงินเข้าค่ะ แต่ทั้งนี้ขอให้เกษตรกรทุกท่านตรวจสอบข้อมูลให้ครบ